สำหหรับโอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานประมาานแล้วตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสนับปฏิเวทาที่จะปฏิบัติได้เข้าถึงพระอนาคามีเมื่อคืนที่แล้วได้พูดมาถึงตอนตักกรรมฉันทะ ความจริงตอนนี้ถ้าจะกล่าวว่าหนักมันก็ไม่หนักสำหรับคนที่มาใหม่รู้สึกว่าจะหนักสักหน่อยแต่ว่าคนเก่าถ้าใช้อารมณ์จริงๆมันก็ไม่มีอะไรจะหนักหรือว่าความรู้ของพระโสด,ดาบันสิทธาคามีเราผ่านกันมาแล้ว โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระที่บวชมาตั้งหลายปีฟังกันมาทุกวันแล้วก็ฟังกันวันมาหลายครั้งถ้าใช้อารมณ์เป็นกุศลจริงๆหรืว่าตั้งใจจริงๆว่าเราบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเพื่อหวังจะตัดกิเลสให้เป็นสมุเทเธตบาหารก็ไม่เห็นจะมีอะไรหนัก ถ้าใช้าอารมณ์นั้นให้มันเป็นปกติสำหรับวันนี้ก็อยจะพูดถึงการตัดโทสะและก็จะสรุปเรื่องนาคามีเลยเพราะว่าเป็นของไม่ยากการศึกษามาตามลำดับไม่ใช่ของหนักถ้าโดยวิธีปฏิบัติแล้วท่านม่ได้แยกกันออก หลังจากที่ได้สกิทาคามีผลแล้วมิธีพิพจรารณาเขาพิจรารณารวมกันเลยเพราะว่าเขาเหล่านี้เราผสมกันมาแล้วตั้งแต่อนาสกิทาคามีเป็นอนวุวาอารมณ์สำหรับอนาคามีนี้อย่าลืมว่าต้องใช้สมาธิหนักคำว่าสมาธิหนักไม่ใช่นั่งหนัก ไม่ใช่ว่าไปนั่งตะบันกันตั้งเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นค่เร่าโง่หนักไม่ใช่ฉลาดหนักคำว่าใช้สมาธิหนักก็หมายความว่าใช้ให้มันเป็นอารมณ์เป็นปกติอย่างในด้านเอาสุปสัญญาตัดการมฉันทะ เราเห็งคนเห็นสัตว์เห็นเราเห็งเขาเห็งใครทั้งหมดมันสกปรกไปเสียหมดจับอสุภกรรมฐานให้ซึ้งใจให้มันทรงอยู่ในใจมันไม่คลายไปจากจิตความรักในเพศความปรารถนาในรูปเสียงกลิโนตสสัมผัสมันจะมาจากไหนเมื่อความปรารถนาจริงๆมันมาจากใจ ในเมื่อใจของเรามันตัดเสร็จแล้วแล้วก็อะไรไมันจะเกิดเนื้อแท้ของอารมณ์มันมีอยู่เท่านี้ท่าน <c oughs> นี้มาว่ากันถึงปฏิฆะคือความกระทบกระท่งในจิตคำว่าปฏิฆะนี่หมายความว่าอารมณ์ที่สร้างอาการของจิตใหมเกิดความไม่พอใจกระทบนิดไม่ชอบใจ กระทบหน่อยไม่ชอบใจคี่ว่าในเมื่อเราผ่านพระสกิธาคามีมาตอนนั้นจะรู้สึกว่าอารมณ์ใจของเรามีอภ,ยภยัยอภ,ยภยัย <c oughs> อภัยพานเป็นปกติแลเมีอภัยทานเป็นปกติเราให้อภัยกับคนที่มีความผิดเว้นว่แจะว่าผิดระเบียบวิน,นัย ระเบียบวิน,นัยกฎข้อบังคับนี่เว้นไม่ได้ถ้าเว้นแล้วเราเป็นคนขาดเมตตาหรือว,ว่าจะปล่อยเขาเลวเกินไปนะั้นไม่ได้ถ้าเรารักเราสั่งสอนไม่ได้ตักเตือนไม่ได้ก็ขับไปเสียเลยอย่างพระพุทธเจ้าท่านทำไม่ใช่ว่ามีเมตตาจิตแล้วก็เมตตากันเส่อย จะดีจะชั่วก็เม่ตาเขาไม่ตาแต่เฉพาะคนดีเท่านั้นแด่คนที่เอาดีไม่ได้เนี่ยเขาไม่เมตตากันแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่เมตตาเจนได้ว่ายามวิชันะเป็นคนโหวดื้อโหดานพระพุทธเจ้าก็ไม่สอนให้ไปชันะเป็นประโซดาสิกิทาคานาคารหัน อย,อ,อยากดื้อยากได้ก็ปล่อยสงเดชสั่งให้สงพมลงพพมทันเสียไม่คบค้าสมาคมกับประชนะในที่สุดพระชันะเคยความน้อยใจพระองค์สงเดชพระจอมไตรบรมสัสสนดานี่เคยเป็นคู่ราชาติกันมาตั้งแต่กเกิดเคยเป็นสหายกันมาตั้งแต่กเกิด เล่นกันมาตั้งแต่เด็กเวลาจะออกมาหาพิเนศเกรมก็ได้ในชนนะเป็นคนจงม้ากันเถากันถกในกาอกัารตะกัก็มีเราพูดเดียวเท่านั้นที่เป็นคู่หูกันมาในการก่อนเวลานี้องค์สมเด็จพระจินวรสั่งให้สงลงพรม,มทันไม่คบค้าสมาคมด้วยเกิดความน้อยใจ ในที่สุดก็ตัดอะไรในชีวิตเอาม่โกนมาช่วยคอตายหรือว่าการตายของวชิรนะไม่ไร้ผลเพราะอาศัยที่ตนตัดอะไรในชีวิตไม่คิดว่าจะทำอะไรต่อไปเห็นว่าไม่มีใครเขาคบเราก็ไม่ควรจะอยู่ในการที่อยู่นี่มีความทุกข์นี่ก็เพราะอาศัยขั้นห้าเป็นปัจจัย มีความเบื่อหน่ายในขันห้าในที่สุดถ้ฉชนะก็ตายเมื่อตายแล้วเพราะอายจิตที่หมดอะไรในขันห้าท่านก็ไปนิพพานอันนี้เป็นจริยาเมตตานหนึ่งที่เราจะพูดกันว่าพระพุทธเจ้าไม่เมตตาเลยก็ไม่ได้ที่ว่าไม่เมตตาก็มองอย่างชาวบ้านว่าคนที่เป็นสายชาติคบค้าสมาคมกันมา ทำไมพระพุทธเจ้ายังได้ทรงให้สงตัดขาดจากบุคคลนั้นก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าเห็นว่าถ้าขืนเอาใจมันจะเร็วมากเกินไปจเจ้าดีไม่ได้ก็เลยต้องไม่เอาใจปล่อยให้รู้สึกตัวเสียไว่าการประพฤติปฏิบัติแบบนั้นมันเร็วไม่คู่ควรกับผ้ากาสาวพั์ พระองค์สมเด็จพระส,สวนทรอาจจะทราบพราะว่ามีพระพุทธญาณพิเศษทบาท่าองค์สมเด็จพระบรมโรคประเทโลงโทษแบบนั้นพระชนะจะมีความรู้สึกตัวและความจริงก็เป็นชิ้นนั้นนี่เป็นว่าคำว่าเม่ตานีไม่ใช่ไปนั่งเอาใจกันดีก็ให้ หมายความว่ามือนักปกครองมือหนึ่งต้องถือไม่เดียวอีกมือหนึ่งคือขนมถ้าดีก็ให้รางวัลถ้าไม่ดีก็ลงโทษแล้วก็จะมาอ้างเหตุอ้างผลว่าเคยทําความดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ดูดูตัวอย่างมาพ่าฉชนนะซึ่งเป็นคู่สายชายกันมาแท้ๆเป็นเพื่อนเล่นกันมาต่อมาก็เป็นในสายนาทีเป็นคนสนิท แ้กระทั่งองค์สมเด็จพระธรรมสามมิจจะสมเด็จอกสูมหาพิเนศกรมก็ได้ในชนนะคนนี้แหละเป็นคนจูงมา้าออกมาแต่ทําไมสมเด็จพระบรมศาสดาจึงสั่งสงรงลงพุทธันถ้าจะพูดกันอย่างชวาวบ้านก็เรียกว่าไม่มีความกตัญญูต่อเพื่อน แต่ถ้าหากว่าจะใช้ความเมตตาปราณีเพื่อนก็จะเร็วเกินไปจะมีเวจีเป็นที่ไปขอท่านหลายจำเรื่องนี้ไว้ให้ดีเมื่อบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาจงอย่าคิดว่าจะต้องมีคนเอาใจเสมอไปพระธรรมวินพระวินพระธรรมวินใน,นมีอยู่ ถ้าเรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมครูปฏิบัติอยู่ในธรรมะละวิน,นัยไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกนอกจากคนเลวเท่านั้นที่เขาจะว่าแต่วาจาของคนเลวเป็นวาจาที่ไร้สมรรถภาพยิ่งกว่าสติเดรันเราจะไปสนใจอะไรกับวาจาของคนเลวถ้าเราเชื่อคนเลวเราก็จะเลวไปด้วย เราไม่ควรจะบูชาวาจาของคนเลวก่อนที่จะบูชาเขาก็ดูปฏิบัาเขาเสียก,ก่อนว่าเขามีความประพฤติดีหรือมีความประพฤติเลวถ้าเรามีความประพฤติเลวยอมรับนับถือเขาคำว่าบูชาแปลว่ายอมรับนับถือเราก็เลวไปด้วย อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะตัดปฏิฆะคือความรู้สึกในใจที่ไม่พอใจเกิดขึ้นกับเราการตัดปฏิฆะความไม่ชอบใจนะมันตัดนิดเดียวตัดตามพระบาลีว่าตันาจุทยตาหนังจงกล่าวโทษโจ์ความผิดอารมณ์ของเราไว้เสมออย่าไปกล่าวโทษโจ์ความผิดของบุคคลอื่น และก็จงทำใจให้แช่มชื่นเดิมนาดเมตตาความรักในพรมวิหารการุณาความสงสารอารมณ์จิตชื่นบานปรารถนาในการเกื้อกูลมีอารมณ์อ่อนโยนหมายความว่าเห็นใครเขาดีพรอยินดีด้วยแล้วก็น้อมเอาความดีที่เขาก็ทำแล้วมาประพฤติปฏิบัติ เรียกว่าลอกแบบจากความดีของเขามาใช้อุเบกขาสิ่งใดที่ไม่เกิดกับเราถ้าเป็นเหตุที่ไม่พอใจถ้าสิ่งนั้นเป็นกฎธรรมดาของโลกเราก็วางเฉยเท่านี้มันก็หมดเรื่องถ้าว่าถ้าหมดเรื่องแค่นี้นะมันก็หมดเรื่องแค่สมถภาวนา เราต้องต่ออีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องวิปัสนาภาวนาในด้านวิปัสนาภาวนานี้พอผมขอยึดอริยสัจเป็นสำคัญเพราะว่าอริยสัจนี้เป็นธรรมะที่องค์สมเด็จพ,พระพุทธกวันทรงบรรลุเองค้นคว้ามาเองพระพุทธเจ้าจะเทศที่ไหนก็ตามท่าเทศชาดก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงนำเอาเรื่องของชาดกกันมายกเป็นตัวอย่างแล้วก็ทรงส,ส,สรุปด้วยอริยสัจสี่ผมไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าสรุปด้วยอะไรสรุปด้วยอริยสัจสี่ฉนวิปัสนาญาณผมถืออริยสัจสี่เป็นหลักอริยสัจสี่ก็คือขันห้า หรือว่าวิปัสสนาญาณก็มองขันห้านันเองแต่ว่าคำอธิบายและคำพูดสำนวนต่างกันถ้าเราฉลาดจะเห็นว่าการทั้งสามอย่างนี้ไม่ต่างกันคืออริยสัจสี่ก็ดีการพิจารณากันห้าก็ดีหรือวิพิจารณาวิปัสสนาญาณเก้าก็ดีเหมือนกันถ้าฉลาด ถ้าโง่มันก็ไม่เหมือนถ้าฉลาดใช้ปัญญานิดเดียวไม่ต้องสอยกันมากมันก็เหมือนไอ้แบบเภทที่บอกว่าไม่รู้ในเก็บก็ไม่ใช่มองเถอะอะไรก็ไม่รู้ยันั้นก็ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้ไอ้คาว่าไม่รู้เนี่ยมันไม่น่าจะมีมันต้องแกล้งไม่รู้เร็วทําไมเราจริงรู้ รู้จักการทําความเลวเรารู้จักถ้าเราจะรู้จักทําความดีสมั่งไม่ได้เลยเป็นอันว่าเราต้องโทษใจของเราไเสมอมองดูเลวใจไว้เป็นสําคัญ่าดูดีแล้วก็มันน้อมใจว่าไอ้ปฏิฆะความไม่ชอบใจทําให้ลมใจขุ่นโมนี้มันดีตรงไหนมันเกิดประโยชน์กับใครบ้าง มีใครคนไหนบ้างที่เป็นคนเจ้าอารมณ์ขี่มโหโทโสไม่ชอบใจคนนั้นไม่ชอบใจคนนี้คนประเภทนี้ชาวโลกพวกไหนเขานิยมคนที่จะนิยมคนพวกนี้ก็คือคนบ้าก็เพราะอาการอย่างนั้นมันเป็นอาการของคนบ้านคนดีเขาไม่ครบ ที่จะชอบใจกันก็เยเพราะคนบ้าเท่านั้นในเราก็นำมานั่งในกว่วไอ้บ้านนี่เราชอบไหมคนมโหโทโสนี่มันไรสติสมัชัญญะอยากจะพูดอยากจะดา่าอยากจะอะไรก็ว่าตามอารมณ์อยากจะทำชั่วทำเลวทำซ้ำก็ทำตามอารมณ์ไม่ได้มองดูกำลังใจของชาวบ้านชาวเมือง ไม่มีความเห็นอกเห็นใจตั้งใจสร้างแต่ความชั่วอย่างเดียวอย่างคนอื่นเขาสร้างเราก็ทำลายมันเสียเขาสร้างความดีแล้วก็สร้างความชั่วเขาต้องการความสงบเราก,ก็ส่งเสียงรบก,กวนอันนี้มันเป็นอาการของความชั่วดีไหมละ่ะไม่ดีถ้าเขากวนใจเราบ้างเราก็ไม่ชอบใจ ถ้าเราไปกวนใจเขาเขาจะชอบใจไหมไม่มีใครเคารพชาเราหรอกมันเร็วแล้วก็นั่งด่าตัวเองไว้ทุกวันอย่าไปชมตัวเองแล้วก็น้อมมาถึงอริยสัจควบกับมาพุทธิหารสี่หรือว่าควบกับกสินสีก็ได้ตอนนี้ต้องเล่นอริยสัจให้มาก อนาคามีนี่ถ้าพวกคุณทิ้งอริยสัจพวกคุณพังไม่มีทางความจริงอริยสัจนี่เรารู้กันมาตั้งแต่ต้นเราทํากันมันแล้วเราประพฤติกันมันแล้วแต่ว่าเราไม่จํากันเองนี่ผมพูดทั้งว่าคนที่ไม่สนใจอริยสัจเป็นไงเป็นทุก์ตัวทุกตัวนี้เระต้องมองให้มันเห็น หนึ่งคนที่มีความโหดร้ายในจิตคนนั้นมีแต่ความทุกข์เห็นไหมมือไวลักขโมยเขาทุกข์ใจเร็วคบหาสมาคมกับใครไม่ได้ยื้อย่างลูกเขาเมียเขาเราก็ทุกข์เพราะเขาจะล่อกบ,บานเขาตีหัวอย่างดี อย่าปืนน้ยก็ให้ตายไปพูดปวดมดเท็ดใครเขาจะคบค้าสมาคมด้วยคนเวลานี้ตายกันมากก็เพราะขาดสัจจะดื่มสุรามีไรเหลวเร็วเท้งนั้นมองดูมุมของความเร็วกดข้อบังคับระเบียบวินัยประเพณีกฎหมายถ้าเราระเมิดมาลไรเราเล็วมานั้น วันหนึ่งวันหนึ่งแล้วก็มาจ้องมองอารมณ์ความเลวของเราเอาสังโยชนิระการมานั่งอ่านนั่งดูมาม่ตรงไหนหนอที่เรายังค้างอยู่หนึ่งถึงห้าฤากายทิพิเรายังมีความลหลงไหลใฝ่ฝันในร่างกายของเราหรือเปล่าเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราหรือเปล่า ถ้ายังเห็นอยู่เราเลวมีจิตกิจฉาความส่ง,งสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงเรียกอบไมเหตุผลเราพยายามฝ่าฝืนกฎข้อบังคับนี้บ้างหรือเปล่าเรียบฝ่าฝืนคาแนะนําพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่าถ้าฝ่าฝืนเราเลวเห็นไ,ไหม เราเบียบประเพณีกฎข้อบังคับประจำถิ่นที่เขามีอยู่เราฝ่าฝืนหรือเปล่าเรามีความท่านงตนหรือเปล่าถ้ามีเราเลวรงความมองเลวมาในภพบศีลปตาปรามาตโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอนาคามีนี่ถ้าคนทรงถึงแล้ว อารมณ์จิตของท่านผู้นั้นจะมีโบสถศีลเป็นประจำหรือว่าการง่ายๆจะมีศีลแปดเป็นประจำเป็นการหิวข้าวหิวปลานี่มันไม่มีมหมดศีลแปดประจำใจเป็นปกติขึ้นมาเองโดยไม่ต้องสมาทานความดีมันปรากฏมาเต็มที่จไมาให้ดีนะ ว่าท่านที่ทรงอนาคามีผลเป็นท่านที่ทรงสินแปดเป็นปกติท่าคารวะคือไม่ต้องบังคับให้ใจมารักษาสินแปดสินแปดไม่เกาะติดใจเองโปรดมันไม่ได้นี่เป็นจุดหนึ่งที่เราจะมองพระอนาคามีนี่ในเมื่อเราความโกรธมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ทำไมเราจริงะต้องโกรธ อารมณ์ข็เราปล่อยมันนิ่งๆไม่ได้เลยใครเขาจะดีใครเ,คครเคไม่ชัว่วไม่เกี่ยวเรื่องหมู่คณะปล่อยไปเลยช่างเขาเขาพูดดีเป็นความดีของเขาเขาพูดเลวเป็นความเลวของเขาเขาทําดีเป็นความดีของเขาเขาทําเลวเป็นความเลวของเขาแต่เราสิอย่าให้มันเลวอย่างเขา คุมกำลังใจในได้ความดีไว้ทำใจให้มันปกติจิตเป็นสุขเราจะไม่ยอมทุกข์เพราะอารมณ์ใจเลวความสุขก็มีมาจากไหนความสุขก็มีมาจากหนึ่งเมตตาความรักกลุณาความสงสารมุตุตามีชาทิเสียาคายโอมเมฆาเฉยนิเมอองเลว เพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องการอารมณ์อย่างนี้เพราะเกรงความทุกข์ความทุกข์ที่มันจะมีมาคือมันจะพาเราเกิดอีกเราไม่ต้องการความเกิดเท่าน,นี้เองไม่อยากใจทรงอารมณ์อย่างนี้เดี๋ยวก็หายไอความโกรธไอ้การกระทบกระทั่งใจแล้วก็ถือไปเขาไาฉ่างมันเองอยากจะเลวเองจงเลวไปแต่ผู้เดียว เราจะไม่เลวกับสิ่งด้วยหมดเรื่องเรื่องคว,วามวันนี้ขอสรุปเพราะมง่ายไม่ยากเทอานาคามมีผมเห็นมีอะไรพระผ่านสกสกิทาคามมีมาแล้วมันก็หมดแล้วนี่ความจริงสกิทาคามีเนี่ยถ้าผมสอนนะ่ะมันถึงอรหันแล้วนะ่ะนี่ก็ไ่ย่ำเท้าให้ฟังนิดต่อยเท่านั้น ไมาย่ำเท่ามาันก็เสียเวลาคนฟังแล้วไม่มาเสียเวลาก็เสียเวลากันเดี๋ยวจะมาหาไม่บอกขอสรุปลัดว่าจิตเราเมื่อตัดจากกิเลสเึงสกิทาคามีแล้วจงน้อมอวตารรมคำสองสอนขององค์สมเด็จพระบทีตแก้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุ่งมั่นตัดราคากิเลสให้ขาด ในความจริงมันก็อยกขาดจนแล้วนี่มันร่อแร่เต็มทีตแต่นสกิทาคามีระหว่างที่จิตทรงสกิทาคามีผลไอคนสวยมันหาไม่ได้และในโลกแต่้ว่าอารมณ์ข้างที่เป็นอนุสมันยังมีหมายความว่าอารมณ์ที่กําลังปกตินี่จิตสบายบางทีจิตมันนึกขึ้นมาได้โอ๋นอคนนั้นดีนะ รูปนั่นดีนะเสียงนั่นดีนะกลิ่นนั่นดีนะรสนั้นดีนะไอ้พวกติดรสติดชาติดสีติดกลินนะ่นไอ้พวกกิเลสหนะักขน้งนั้นมันเป็นอารมณ์เลวไม่เป็นเรื่องทนี้เนี่ยแม้เราจะเร,ร,รสสาสบสัญญามาตัาง้งสิทธคา,ามีเมื่อตัดไปแล้ว <c oughs> ตอนนี้มันคิดว่าถ้ายังมีอารมณ์ค้างอยู่อารมณ์ค้างก็หมายความตอนที่จิตสบ,บายเปรานุสัยเกิดขึ้นพออารมณ์สงบสงัดอารมณ์ไม่คิดขึ้มานิดหนึ่งถ้งรูปเสียงกยลิ่นรสะสัมผัสระหว่างเพศ <Yeah. S 1> พอกิจิตขึ้มานิดหนึ่งสติมันก็จะโผล่เข้ามาทาันกันมันจะตัดท,ทันทีว่ามึงนี่เลวสียแล้อเปล่ <c oughs> จงใช้คำว่าเองใช้คำว่ามึงเราต้องปราบมันพระเยสอนให้หยาบก็เชิญดิใครอยากจะสภาพยัวก็เชิญต้องใช้ใหนักถือว่ามันเป็นศัตรูหนักของเราใช้คำให้ในใจให้มันหนักว่ามึงไอตัวเลวนี่โผล่นหน้ามาแล้วหรือกูไม่คบหาสมาคมกับมึง รูปเสียงเรียนรสัมผัสที่ไหนวะที่มันจะสร้างความสุขให้กับกูกูไม่ครบพวกกูหลงมึงอย่างนี้กูจึงเกิดต่อจากนี้ไปมึงกับกูเลิกกันมาถึงด้านปฏิฆะก็มกันอารมณ์ที่มันจะเข้าไปรบอารมณ์ที่สร้างความไม่ชอบใจแก่คนอืน่น ตอนนี้ก็โยงสร้างความรู้สึกว่าไอ้เจ้าหนี่เลวเองจะไปนั่งโกรธชาวบ,บ้านชาวเมืองเขาจะไหมไอ้เองมันเลวเองต่างหากนี่นั่นเป็นเรื่องความเลวของคนอื่นนี่ก็มึงจะมายุ่งอะไรกับกูละ่ะกูไม่เอาแล้วไอ้ความโกรธความเยี่ยมบายความกระทบกระทั่งทำจิตให้รินโดนทำให้ไม่สบายกูไม่เอาเองมึงจงไปซิจากกู กูไม่คบค้าสมาคมกับมึงจิตเราทรงความยิ้มไม่เป็นปกติยิ้มเพราะไม่ตาความรักยิ้มเพราะกรุณาความสงสารยิ้มเพราะมีเมตตาแก่จิตกรุนาความมีความอ่อนโยนของจิตพร้อมยอมรับความดีของคนอื่นจิตมีรมสมบายด้วยอมเมุเบกขา ที่เป็นอัพยากฤตคือเมีรมพระนิพพานเป็นอารมณ์จิตเมรมโปรง่งจิตเมรมสบายเพราะใจของเราหวังได้แล้วคือพระนิพพานเป็นสองแน่นอนสำหรับเราเป็นอันว่าอารมณ์พระนาคาม,มีนี่ไม่มีอะไรเพราะว่าเราจำจี้จำชัยมััดกนตั้งแต่สกิทาคาม,มี ถ้าถึงอนาคาม,มีมาถึงตอนนี้ยังบอกว่าหนักใจเรื่องกรรมชั้นทะหนักใจเรื่องปฏิฆะผมก็ไม่รู้จะว่าอย่างไงก็ต้องโมทนาด้วยหนักใจก็โมทนาอยู่เกิดต่อไปก็แล้วกันมันจะได้อยู่กับความทุกข์ให้มันช่ำใจให้มีความแน่ใจว่าทุกข์มันดีขนาดไหนจงกว่าจะเบื่อมัน เป็นอันว่าสําหรับเรื่องพระอนาคามีนั้นไม่มีอะไรยากวันนี้เราก็มาว่ากันว่าถ้าจะตัดปฏิฆาตได้จิตจะต้องสรงในอารมณ์ของพมีหารสีให้เป็นปกติควบก,กันกับปริยสัจสี่เพื่อตัวไม่ชอบใจเป็นปัจจัยของความทุกข์เราไม่ต้องการมันอีกเพียงเท่านี้ ท่านก็อย่าทรงอารมณ์เป็นพระอนาคามีพอถึงความเป็นพระอนาคามีนี่อารมณ์จะมีความสุขมากจิตจะไม่ดิ้นรนในรูปเสียงกลิ่นรสแสัมผัสลองนึกดูมีแต่ความสุขมีแต่ความสบาย รังเกียจในระหว่างเพศร่างกายของเราคนดีคนเองคนด,คนด,คนดีเราเต็มไปด้วยความรังเกียจเพราะมันสกปรกจิตใจเป็นสุขเพราะไม่มีความโกรธไม่มีความเจ็บปตดมีแต่ความชุ่มชื่นโดยน่าพรม,มีหารสี่ถ้ามีอยอางความการยอมรับน้องถือว่าการเกิดแก่เจ็บใจนี้มันเป็นทุกข์เราไม่ต้องการ อันนี้เราเหยียบย่างเข้ามาใกล้พรนิพพานแค่มือเอื้อมเรามีความพอใจธ้าบรรดาท่านอย่างหลายคำแนะนำสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติว้แต่เพียงเท่านี้ขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรง,งจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจเอาใช้คำภาวนาและพิจารณาตามมัธยายาใส จึง่อท่านเห็นว่าเวลานั้นเป็นการสมควรสำหรับท่านสวัสดี